ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565
ข้าพเจ้า นางสาวยุวดี ใจชอบ ปฏิบัติงานในตำแหน่ง ครู กศน.ตำบลสลกบาตร สังกัด กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอก คอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
บริบททั่วไป กศน.ตำบลสลกบาตร ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านเนินปอแดง ตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เป็นอาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาตรหลังเก่า ผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส 1 และ 2 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 9 คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 25 คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 6 คน ยอดผู้เข้าสอบนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 9 คน เข้าสอบจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 55.56 นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 25 คน เข้าสอบ 18 คน คิดเป็นร้อยละ 72 นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 6 คน เข้าสอบ 4 คน คิดเป็นร้อยละ 66.67 งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรวิชา ศิลปะประดิษฐ์จากผ้า จำนวน 10 ชั่วโมง ผู้เรียนจำนวน 6 คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 100 และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรวิชาช่างกระจกอลูมิเนียม จำนวน 31 ชั่วโมง ผู้เรียนจำนวน 12 คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 100 และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายจราจร เป้าหมายจำนวน 6 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 6 คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์คิดเป็นร้อยละ 100 และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมากคิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ โครงการส่งเสริมความรู้และเสริมสร้างอาชีพให้กับวิสาหกิจชุมชน เป้าหมายจำนวน 5 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 5 คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับนำไปใช้ประโยชน์คิดเป็นร้อยละ 100 และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมากคิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ โครงการศึกษาดูงานโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน 4 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 6 คน ผู้เรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 100 และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 100 งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมที่จัดในรอบที่ 1 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้แก่ 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย 80 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 80 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย 25 คน ผู้ร่วมกิจกรรม 25 คน คิดเป็นร้อยละ 100 บ้านหนังสือชุมชนตำบลสลกบาตรจำนวน 2 แห่งได้แก่ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 4 บ้านวังสลักพระ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 7 บ้านอุตสาหกรรมยิ่งเจริญ การดำเนินงานตามนโยบายและสถานการณ์ปัจจุบัน โครงการกศน.ปักหมุด สร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.ตำบลสลกบาตร ดำเนินการขับเคลื่อนการสร้างโอกาส และการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับคนพิการ ภายใต้นโยบาย ปักหมุดคนพิการ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ทั้งสิ้น 7 คน ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจและกรอกข้อมูลตามแบบที่กำหนด มีผลสำรวจจากการปักหมุดดังนี้ ไม่พบตัวตนจำนวน 3 คน ไม่ต้องการรับการช่วยเหลือด้านการศึกษาจำนวน 4 คน จากการดำเนินการดังกล่าวพบว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ไม่ต้องการรับการช่วยเหลือด้านการศึกษา ด้วยสภาพความเป็นอยู่พื้นฐานไม่มีความพร้อมทั้งร่างกาย สิ่งแวดล้อม รวมทั้งผู้ดูแลผู้พิการ ได้ให้ข้อมูลว่าต้องการปัจจัยสี่ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และเงินช่วยเหลือ ที่จะเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวมากที่สุด โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ให้สถานศึกษาดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ และส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือ โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในการนี้ กศน.ตำบลสลกบาตรได้ดำเนินการตามวิธีปฏิบัติ พร้อมทั้งนำส่งเอกสารที่กำหนดโดยสรุปข้อมูลดังนี้ รายชื่อผู้มีสิทธิ์รับจากสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน 5 คน จากการตรวจสอบคุณสมบัติมีผู้มีสิทธิ์รับจริงจำนวน 2 คน ผู้ไม่มีสิทธิ์รับจำนวน 3 คน การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 การดำเนินงานภายใต้วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด-19 ความปกติใหม่หรือ New Normal ครูและผู้เรียนต้องปรับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ตามสภาพความพร้อมทั้งภายในและภายนอก การเรียนรู้ทางไกลและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้กลายเป็นความปกติใหม่ของการจัดการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ 1. การจัดการศึกษาและการเรียนรู้รูปแบบกศน.ออนไลน์ แบบ Infinity 2. การจัดระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลด้วยกิจกรรม เช่น เยี่ยมบ้าน กลต.มอบสื่อความรู้เกี่ยวกับโควิด-19 การป้องกันและลดการแพร่ระบาด ให้ความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไทยชนะ หมอชนะ เป็นต้น 3. เพิ่มช่องทางการติดต่อระหว่างครู ผู้เรียน หลากหลายช่องทาง เช่น ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก ใช้แบบทดสอบออนไลน์ ให้เกิดการประเมินผล เป็นต้น 4. พบกลุ่มภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด 5. ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การป้องกันตนเองและคนใกล้ชิด ให้รู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง เกียรติบัตรและการพัฒนาตนเอง เป็นวิทยากรโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสลกบาตร ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ถึง 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ในรายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นและการส่งเสริมทักษะอาชีพ ระดับปรัชญาชั้นต้นและปรัชญาชั้นกลาง จำนวน 15 ชั่วโมง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น เนื่องในงานวันครู อำเภอขาณุวรลักษบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 และสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ผ่านการอบรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 มีนาคม 2565 ณ โรงแรมเพชรโฮเทล จังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้ช่วยวิทยากรการอบรมโครงการส่งเสริมผู้เรียนด้านพัฒนาความรู้ ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ณ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า จังหวัดกำแพงเพชร ผ่านการอบรมปฏิบัติการหลักสูตรพัฒนาสมรรถภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สู่ความเป็นเลิศด้านดิจิทัลเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน ตำแหน่ง และวิทยฐานะ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ณ ห้องไอรูม สถาบันไอเวิร์ด อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ผลงานที่ภาคภูมิใจ Best Practice การดำเนินงานการพัฒนาระบบ ICT สู่การบริหารสถานศึกษาคุณภาพ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการความรู้ของสถานศึกษา ซึ่งมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารสถานศึกษา เพื่อสร้างระบบฐานข้อมูล โดยข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการนำ ICT สู่การบริหารสถานศึกษาคุณภาพ ซึ่งมีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานครั้งนี้ เนื่องจากผลการดำเนินงานส่งผลดีต่อสถานศึกษา บุคลากร และผู้เรียน ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 และขอขอบพระคุณผู้ให้คำปรึกษา นางสาวพิชยศร เศวตอภิรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี และนางธัญมน โอมณีเขียว ครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ